เออเก่ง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 เอ้ยเก่งหลายเก่งหลายไปเอาไปเอาไว้เอาวางไว้ข้างนอกให้ป๊าป๊า โอ้ยแล้วมันคาบนี้มันแกล้งอีกแล้วนะอีอ้วนเนี่ย อ้วน โอ้ พี่แซงเป็นตาสร้างฉบับนี้ มันแกล้งอะมันแกล้งอะโอ้ย แกล้งแบบนี้ไม่ไหวเลย เอามาให้เร็วๆป้าใส่ยังไงข้างเดียวขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมอืมโอ้ยโอ้ยแน่ ดูดิ เอาเข้าไป จะเอาให้ตอนไหนเอา จะให้ใส่ยังไงนี่ข้างเดียวนี่ เอาใครเอาไปให้ใครเอาไปให้ใคร มันรองเท้าใครอยู่นี่นี่อ่ะ มันขี้แกล้งนะอีอ้วน <laughs> ขี้แกล้งคนอื่นเขาเนี่ย แหมรักพี่ตังจังเลยเว้ยรักพี่ตังจังเลยเดี๋ยวพี่ตังฉวบดากให้เลยเนี่ย อ๋ออีหมานี่ ตังขา ตังขา นั่น ตังขา ตังเอ้ย ตังตัง โอ้ไม่ตอบรับ มาดิ เลียอะไรนะฮะ ตุ๊กตุน ตุ๊กตุนน้อย ตุ๊กตุนน้อยเอ้ยได้ช่องเป่าบานนะ มันแห้งแล้วมันช่องเป่าบานเลยแผลแห้งแล้วนะครับทุกคน อืมช่องเป่าบ้านคักคักเลย ออกจากบ้านมาได้ผู้บ่าวบดทักเลยแนวนี้ อ้าวตาตื่นแล้วเหรอ
แล้วไปแล้วไอ้โอ้เห็นไหม
เอาเหรอ ไปไหนอ่ะทำไมมืดจัง โอ้ยไปอยู่กองทรายนู่น โอ้ เข้ามาทำไม ขอยายยัง ขอยายยังเข้ามาน่ะ อย่าขึ้นไปนะ ขอยายก็ยังไม่ขอขอก่อนดิขอก่อนครับโอ้ขอแล้วครับเหรอโอ้ <laughs> ยายมันขอแล้วยาย ยายมันนางเนี่ยนะยาย มันนางเนี่ยมาท่านถูมันมายาย ยายอยู่บนบ้านนะทุกคน ไอ้อ้วนมันขอแล้วมันขอใครก็ไม่รู้ ขอผู้ใดฮะอ้วน อ้วนขอผู้ใดมังหันนี่ โอ้ขอป๊าป๊าก็ได้เหรอโอ้ <laughs> เออทำไมมันเก่งจังวะฮะ ทำไมมันฉลาดอย่างนี้วะเออขอก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าขึ้นไปข้างบนยายถูแล้วข้างบนบ้านน่ะ เรียกสิยาย ยายครับ อืม ยายอยู่บนบ้านแล้วครับ แต่โอ้ไม่ขึ้นโอ้โอ้ไม่ต้องขึ้นครับไม่ต้องขอขึ้นบนบ้านขึ้นบนบ้านไม่ได้ครับ ยาย ยายถูแล้วครับบนบ้านครับ โอ้ต้องออกนอกบ้านแล้วครับแบบแบบเดียวเลยครับ ขอไม่ได้แล้วครับ น่ะยาย ยายเปิดประตู ไปดิลุกขึ้น ไงยายก็ให้สำรวจข้างล่างนี่ไง แต่บนบ้านยายถูบ้านอยู่หนูขึ้นไม่ได้ลูก โอ้ยยายเราทำอะไรล่ะยาย โอ้ขึ้นได้ไหมล่ะยายเหรอ ยายถูบ้านยายบอกเห็นไหมได้ยินไหม อืมมันกระดิกหางดิกๆอยู่นี่ไง โอ้หมอนี่ ไปดิลุกขึ้น ไป พอแล้ว ก็ขอแค่นั้นน่ะไม่ต้องขอขึ้นข้างบนเลย <laughs> ไปลุกเดิน เออเดี๋ยวก็ขึ้นนะก็หนูมาช้าแล้วก็ยายก็ถูกก่อนละโอ้ ไปดิลูกโอ้ไม่ยอมอีกเออ โอ้ก็ไม่อยากออกไปละโอ้ก็รอยายได้ไหมล่ะป๊าป๊า โอ้ขอรอยายตรงนี้ได้ไหมล่ะห่วย ไปดิ ไปป้าไปทำข้าวให้กิน ไปเราลุกขึ้น เดี๋ยวยายก็ลงมา ไป พระเอก โอ้มองหน้า แม่เรียกโอ้หน่อยครับ แม่ เรียกโอ้หน่อยครับ นั่นแม่เรียกแล้วครับ โอ้ก็แค่มาหายายเหรอแม่เหรอ โอ้ก็มาหายายนิดหน่อยเอง โอ้ก็ขอทุกครั้งเลยเหรอโอ้จะทำอะไรโอ้ก็ขอหมดเลยเหรอ มันฉลาดฉลาดถามว่าขอใครขอใครก็ก็ ก็ขอป๊าป๊าละ เก่งนะอ้วนนั้น บอกว่ามันฉลาดนะบอกอ้วนนั้น ดูเลย คนนี้ดิมันนอนนอนฉลาดกว่า นอนฉลาดเป่าพัดลม แว่นนะว่าเขาในบ้านนะเพราะว่าแว่นมันไม่ได้อาบน้ำอยู่ <laughs> ป้าป้ากับพี่นาแว่นสองมือแล้วอะ เมื่อคืนนี่ป้าป้าอาบให้แต่พี่ตังอ่ะก็มันไม่มีเวลาไงลูก อ้วนนี่อ้วนอยากอาบอยู่สวนน้ำฮะอ้วนนะ โอ้เตอตุ๊กตุน เตอตุ๊กตุน ตุ๊กตุนเอ้ย หมวก ทรงผมทรงผมหมวกกันน็อกเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ยาวเท่ากันลูกมันก็จะสวยนะผิวหนังหนูก็จะดี ใช่ไหมล่ะโอ้โอ้ก็จะนวดหัวให้พี่แว่นเหรอตอนเช้าเช้าละแว่นนะโอ้ละ บอกแล้วว่าอย่ามาอยู่ไก่แว่นนี่มาละมันเอาอีกแล้วล่ะป้าป้านี่ห่วย แว่นละรำคาญมันนะเอาให้มันนวดไปซะ มึงอย่านวดแห้งแล้วสวมมึงได้ไหมโอ กูเจ็บเป็นได้โอเด้ โอ้ไม่เจ็บง่ายๆหรอกเหรอโอ้นวดนิดเดียวเองเหรอโอ้พี่แว่นเหรอโอ้ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะห่วย โอ้ไม่ทำให้พี่ลูกไป เข้าไปนอนไป อืม ไปเข้าไปนอนอ้วน กินข้าวนิดเดียวทำไมอ้วนก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้นี่ ไปละตุ๊กตุน ตุ๊กตุนน้อยขนเพิ่นหน้าขึ้นไหมคือเป็นสีน้ำตาลเข็มแห้งแต่ คนละสีกับไอ้นั่นเลยอ่ะสงสัยจะเป็นเหมือน ของโอของโอมันผิวมันเอ่อขนข้างล่างมันเป็นสีออกดำๆเข้มๆน้ำตาลเข้มๆแล้วมันก็พอขึ้นมามันก็เป็นสีน้ำตาลอ่อน เดินโชว์หุ่นละ ตังขา ตังตังขา พี่ตังเมื่อคืนอาบน้ำเย็นสบายไหมคะอืมตังเย็นสบายอะ เมื่อคืนอีหวันอ่ะอีหวันมันมาอาบจักเถื่อเลยอีแหวนอ่ะอืม เอามันนั่งเฮ็ดเตยเยยถ่ายขึ้นเขา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม คุณชายมาริโอมาตากลมเย็นๆนะครับตอนเช้าๆนะครับ พี่แว่นไม่ออกมาตากลมเหรอลูกอากาศเย็นๆได้มาแม่ อืม โอ้ก็ว่ามันเย็นสบายแล้วป๊าป๊า วันนี้อากาศเย็น ตอนเช้าแต่ว่า หลังจากนั้นยังไม่รู้นะน่าจะร้อน นะครับ เอาปะเอามาดูนี่ เอามานี่มา มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนี่เร็ว โอ้ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าๆนะครับ เอามาเอามานี่มาลงมา มาเร็ว ไม่มาเหรอ มาเร็ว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  โอ้โห น่ะต่วมเตี่ยมอยู่หันละ เฮ็ดหยังก็ต่วมเตี่ยมต่วมเตี่ยมอยู่หันน่ะ อ่ะขึ้นไปดูข้างบนเร็ว พระอาทิตย์ขึ้นเป็นไงสวยเปล่าขึ้นไปดูเร็ว โอ้ยมากระจิ้งกระช่องเลย ชิงกระช่องให้คนอื่นเขาดูได้ยังไง นะ เห็นไหมนะพระอาทิตย์ขึ้นน่ะสวยไหม โอ้ก็สวยอยู่หรอปะ แต่โอ้ก็ปวดชิงกระช่องเหรอ โอ้โห เขาชอบขึ้นตัวนี้มากกว่าตัวโน้นนะครับ คุณชายมาริโอ มาชมวิวกันกับโอ้หลังบ้านตอนเช้าๆนะครับ อืม หลังจากขอเข้าบ้านเสร็จ ก็ขอมาอยู่นอกบ้านบ้างด้วยการมานั่งตากลมนะครับ คุณชาย คุณชายเอ้ยโอ้โห คุณชายมาริโอ โอ้มันเป็นหมาฉลาดนะครับผม ถ้าพูดกับเขาดีๆเนี่ย เขาก็จะรู้ความนะ แต่ถ้าดุเขาเน่ะเขาจะไม่ฟังเรา เขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไปเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่กับโอ้คลิปหน้านะครับผม แก๊งแสบสี่แสบ โอเคนะ โอ้สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวขอโอ้ขึ้นมาข้างบนก่อนเหรอปะ โอ้ครับ สวัสดีครับยัง อ๋อ หันหน้าไปอย่างนั้นสวัสดีไม่ได้หรอก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ